สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่สองนะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่และแก๊งบราวน์นะคะ วันนี้เรามาเป็น combo เซตคู่นะคะ ก็คือแก๊งโคนี่จะอยู่ในเซต A และแก๊งบราวน์จะอยู่ในเซต B นะคะ มาดูกันว่าทั้งสองเซตแก๊งบราวน์และโคนี่ผนึกกำลังกันแล้วจะเจ๋งแค่ไหน ในด่านที่สองร้อยยี่สิบนะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยใช้แก๊งโคนี่แก๊งเดียว เป็นสิบตัว โคนี่สิบตัวนะคะ แล้วก็แพ้ <laughs> ไม่รอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยเอาแก๊งบราวน์ อืม แก๊งบราวน์มาด้วย ก็เลยเป็นเซต A นะคะ จะเป็นแก๊งโคนี่นะ ส่วนเซต B เป็นแก๊งบราวน์ ลุยกันเลย เดี๋ยวขอกดเปลี่ยนเซตให้เป็นเซตบราวน์ ด้วย เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยอยากให้ผลึกมันเต็มไวๆนะคะ ที่เอาเซตบราวน์มา เพราะว่าเซตบราวน์อ่ะมีน้องหมีตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัว ตัวขวาสุดตัวเนี้ยนะ มัน เอ่อ ใช้ผลึกน้อย ก็เลยแบบจะเรียกได้ค่อนข้างเร็วเอามาต้านไว้ก่อนนะคะ อืม แล้วค่อยเอาแก๊งโคนี่แบบตามประกบมาทีหลังนี่ เป็น เป็นแบบว่าทีม support แน่เป็นไง นี่เป็นการวางแผนมานะ เราวางแผนมาดี ใช่เหรอ ทำไมตายเกิน <laughs> นี่วางแผนแล้วนะ ตอนนี้โทมัสมาแล้วนะคะ ครั้งแรกก็ตายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้โทมัสได้มาเร็ว <laughs> อ้ายปวดใจจุง ตอนนี้มันขยับมาหน้าบ้านแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พัดไปก่อน ด้วยความที่มันไม่ไหวแล้ว แล้วก็ฟอร์ดเลย อยู่ที่หน้าบ้านมันเลย ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องกอบโกย เพราะว่าต้องแบบ เรียกตัวมาให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ามันโดนฟอร์ดอยู่ แล้วตอนนี้ เรากดอมตะต่อเลยนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านมัน และอีโทมัสก็ยัง ก็ยังที่จะ อยากมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ ก็ยังไม่ไป หลังจากที่โดนเรียกมาเมื่อกี้นะคะ เฮ้ย ลืมเรียกเพื่อนอะกดก่อน มาใหม่อะ <laughs> ดู ดูท่าเบาเลย แกมาใหม่อะ เสียดายเพื่อนจง ชนะแล้วสำหรับด่านที่สองร้อยยี่สิบกด ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับด่านที่สองร้อยยี่สิบนะคะ ก็ผ่านไปได้แบบ ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าแก๊งบาวกับแก๊งค์โคนี่เนี่ยพอผลึกกำลังกันแล้วเนี่ยก็แบบไม่มากนะไม่มากบอกเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่เคยดูคลิปพี่ Kukku นะก็มาดูครั้งแรกก็ อย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมแล้วได้ของรางวัลรีบมาแสดงตัวกันด้วย เพราะพี่ Kukku ติดต่อไปไม่ได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย